วันนี้ลุงใหญ่พามา บริเวณสี่แยกปราณบุรีที่นี่สี่แยกปราณบุรีครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ใกล้ๆบ้านลุงใหญ่ แล้วที่เห็นข้างหลังคือร้านขายแกงของภรรยาลุงใหญ่ ครับเดี๋ยวจะให้ดูบริเวณสี่แยกก่อน แล้วจะพาไปดู อาหารวันนี้ที่เหลือ ว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้าง ก็ หมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทางซ้ายนี่คือไปลงใต้ครับ ทางขวาเข้ากรุงเทพ ตรงไปก็คือไปเขาเจ้า ขึ้นเขาข้ามพม่าครับ ส่วนด้านหลังลุงใหญ่ที่กำลังจะให้ดูนี่คือเส้นทางไป ปากน้ำปราณบุรีครับ ปากน้ำปราณบุรีก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ซึ่งคนล้นมาจากหัวหินเยอะมากตอนนี้ ก็พาชมแอเรียที่ลุงใหญ่ขายแกง เอ่อเป็นบริเวณที่จอดรถมอเตอร์ไซค์จอดรถซาเล้งพ่วงข้างแล้วก็ เลย เลยแล้วก็จอดรถยนต์ เออวันนี้ลุงใหญ่กลัวฝน นี่รถเจ๊ นี่รถลุงใหญ่ ลุงใหญ่กลัวฝนครับวันนี้ก็หลบหน่อย หลบมาจอดในร่ม ร่มไม้ชายคาของ ร้านวัฒนาโฟโต้ วัฒนาโฟโต้คือสถานที่ที่ เจ๊นั่งทำงานอันนี้คือออฟฟิศของของเจ๊ เออนั่งฟัง ไปเรื่อย ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นครับฟังแต่เพลงอย่างเดียว ฟังเพลงกับดูหนังเล่นเกม มีสามอย่างที่เขาทำว่าไปวันนี้แกงเหลือเยอะครับ ฝนตก แต่ก็ไม่ถึงขนาดบาดเจ็บ หม้อนี่หม้อเบอร์อะไร
สี่สิบ ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้เอามาใช่ไหมเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ ก็ หม้อเบอร์สี่สิบ ก็ ร้านเป็นร้านเล็กๆแต่ว่าขายถูก ขายไปใช้หนี้เข้าไป โอ้เดี๋ยวต้องกินขนมดีกว่า ลุงใหญ่หิวหิวก็หายมาก ข้าวก็เหลือถุงเดียวตามเคยฝากช่างเล็ก แกงเดี๋ยวเหลือเท่าไหร่เอาไปหมด ตระเวนไป แจกของขายของ เกกาก็จูงไปสิ เออ นะ เพราะว่าเรา อืม ก็เดี๋ยวพาชม ตอนนี้ชม แกงแกงถุงละสิบบาท ส่วน ขนมถุงถุงละห้าบาท น้ำสามบาท เจ๊จัดเป็นชุดใส่บาท ชุดละยี่สิบสามบาท มี เอ่อแกงสิบบาท ข้าวห้าบาท ขนมห้าบาทเป็นยี่สิบ น้ำอีกสามบาท รวมเป็นยี่สิบสามบาทต่อหนึ่งชุดแถมถุงพลาสติกหนึ่งใบ ครับพาชมบริเวณหน้าร้านเป็นร้านปลาท่องโกะเจ้าเก่า ก็ ปลาท่องโกะเจ้านี้ขายดี คือขายดีมาก ภายในบริเวณ แถวทางเข้าตลาดฉัตรแก้ว ทางเข้าตลาดฉัตรแก้วนี่ก็มีแม่ค้ามาวางเยอะ เมื่อก่อนนี้เป็นร้านลุงใหญ่ ติดอยู่ฝั่งโน้นตรงที่ขายยาคูนู่นนะ ตอนนี้โดนทหารไล่ก็ย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า ไม่ต้องกางร่ม ก็เลยเอาร่มไปขายหลายอัน ปรากฏว่า ร่มก็ ขายไป ยังเหลืออีก เหลืออีก สองอันหรือสามอันไม่รู้ ร่มไม่ต้องใช้แล้ว มาอยู่ในร่มไม้ชายคาที่นี่ อยู่ตรงนู้นเสียค่าที่วันละสี่สิบบาท ใช่ไหมย้ายมาอยู่ตรงนี้เสียร้อยหนึ่งแต่ว่าอยู่ในร่ม หน้าฝนสบายมากเลย จะได้ จะคุยกับเจ๊เจ๊ไม่คุยด้วย เมื่อก่อนอยู่ข้างนอกเสียค่าที่เท่าไหร่เจ๊
แปดสิบ
ฮะ
แปดสิบ
โอ้ยแปดสิบเลยเหรอ
ตอนยังไม่ขึ้นราคานะแปดสิบ
เหรอ
ตอนที่ร้านอื่นก็เสียยี่สิบตอนนี้ร้านอื่นเสียสี่สิบร้านเราไม่รู้เท่าไหร่
โอ้โหจำผิด แปดสิบบาทต่อวัน ตรงนี้เสียร้อยหนึ่ง แล้วแถมตอนนี้ปรับปรุงใหม่ สรุปว่าอยู่ตรงนี้ถูกกว่า <laughs> ถูกกว่าดีกว่า นะ ถูกกว่าดีกว่า
กว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องกางร่ม
อืม ไม่ต้องกางร่มเจ๊บอก ก็ให้ดูนะครับว่า รถลาฝักไฟ มีวินมอเตอร์ไซค์ นั่งอยู่ฝั่งนี้วินหนึ่ง อยู่ฝั่งโน้นวินหนึ่ง หัวมุมฝั่งโน้น มอเตอร์ไซค์นี่เขาแปลกนะ เขาสลับข้ามไปข้ามมา ไม่อยู่ประจำ บางคนเคยมาหาเพื่อน หามอเตอร์ไซค์ที่รู้ใจฝั่งนี้ วันหลังมาอีกทีไม่อยู่แล้วไปอยู่ฝั่งโน้น งง ต้องงงเขาสลับกัน วันคู่วันคี่ ลำพึง เพื่อนลุงใหญ่ ขายไอติม ชื่อลำพึง ให้ดูผู้คน ดูรถขับเปอร์ หนูไม่เอาโทรศัพท์ไปลูกเดี๋ยวหายโทรศัพท์ ขโมยโทรศัพท์ดีกว่า บอกไม่หาย สองเครื่องเลย เดี๋ยวลุงขโมยสองเครื่องเลย <laughs> ไม่หายไม่หาย <laughs> ไว้ใจทางเนี่ย <laughs> เออเดี๋ยวใครโทรมาก็ไม่ต้องรู้เรื่อง ไอ้สองคนพี่น้องนี่มันตัวเล็กจริงๆลูกลุงชูขาย อะไรอยู่ข้างในขายขนมครก กับหมูอะไรสักอย่างเนี่ยหมูย่างเออ ลุงใหญ่ก็ ซื้อประจำนี่พี่น้องชาวเมียนมาเยอะมากนะเดินอยู่ ฝักไฟ ไม่ต้องไปเที่ยวไม่ต้องไปเดินหาที่ เอ่อเขาเรียกอะไร ที่อันแน่ออนทัวร์ไปอ่ะเรียกอะไรนะ สิบสองปันนาหรือเปล่าหรือว่า เมืองยอนเมืองยองอะไร ลุงใหญ่หาที่เนี่ย หาแถวแถว หน้าร้านเนี่ย อืม เจ๊เอาแกงจืดไปให้ใครอ่ะ กินเองเจ๊แกงจืดไปให้ใคร
ฮะ
เอาแกงจืดไปให้ใคร
ฮะ
แกงจืดเอาไปให้ใคร
อ๋อเขาสั่งไว้
นึกว่ากินเอง โอ้โหเดี๋ยวนี้ ผัดกะเพราอร่อยนี่ใบกะเพราใบใหญ่มาก อืมไร้สาระไปวันๆดูใบกะเพรา ใบใหญ่จริงๆใบกะเพรา พันธุ์อะไรไม่รู้ ใหญ่มาก
ต้องมายิ้มหรอก
อืม
ขนมปังขนมปังอะไร
อืม
ขนมนี่ไม่หมดก็ขายขนมปังไม่ได้
เพื่อนเขาเพื่อนเขาเล่นกัน กวน นี่อ้วนผอมเขาเรียกโจรอ้วนผอม เออโอเคลุงใหญ่ก็ พาดูผู้คน เจริญมากครับสี่แยกปราณบุรีดู มีรถแข่งกันด้วย คือไฟแดงเป็นสัญญาณปล่อยเอ้าแข่งกันก็วิ่งปุ๊ดแข่งกันออกมา บอกไฟมาเชียงใหม่แล้ว คล้ายๆเยอะมาก โอเคครับคงเอาแค่นี้แล้วคงหมดสาระแล้วเออ อะไรก็คือ อ่า วิดีโอ อะไร ที่ไหนที่ปราณบุรี เมื่อไหร่เมื่อวันนี้นะครับ ทำไมก็เพราะว่า ต้องทำคลิปไม่มีคลิปเหลือแล้ว คือไปเจอ Wi-Fi ที่เย็นแมนชั่นแรงมากอะอัพคลิปโอ้โห วันเดียวอัพคลิปไป สิบกว่าคลิปอะ สิบกว่าคลิปเลยวันเดียว โอเคครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยไทยครับ โดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์อย่าลืมกด subscribe นะครับกดติดตามข้างล่างซ้ายมือแดงแดงแดง แดงๆที่เขียนว่ากดติดตามกดเลยกดเลยกดปึ๊กอ่าเรียบร้อย กดติดตามเรียบร้อย แล้วก็ถ้าอยากจะด่าลุงใหญ่ ขอ ขอเบอร์ ไอ ดี ลุงใหญ่ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ T T Thailand เนี่ยนะแล้วก็ double E แล้วก็ตองสองตองศูนย์ ฟังอีกครั้ง T double E E สองตัว ตองสองตองศูนย์ สองสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ T double E คือ ไอ ดี ไลน์ของใหญ่ ถ้าอยากได้เบอร์โทรศัพท์ก็เขี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วกดถามหรือกดที่ตรงเขียนว่า ความคิดเห็นความคิดเห็นหรือคอมเมนต์นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ดูเจ๊น่าสงสาร ไม่รู้จะช่วยยังไง ช่วยซักผ้าไปแล้วเมื่อเช้า